เรื่องการแจกโครงการทีวีดิจิตอลกันบ้างนะคะ กสทช ก็เร่งชี้แจงทำความเข้าใจพี่น้องประชาชนในโครงการแจกคูปองทีวีดิจิตอลค่ะ โดยออกมายืนยันนะคะว่าไม่อนุญาตให้ผู้ประกอบการรายใดเข้าร่วมโครงการแลกคูปองค่ะ โดยนางสาวสุพิญญากลางนรงค์นะคะคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช เชิญผู้ผลิตแล้วก็นำเข้ากล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลเข้ามาชี้แจงเมื่อวานนี้หลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนพบว่ามีบริษัทผู้ผลิตและจำหน่ายกล่องรับสัญญาณประชาสัมพันธ์ค่ะให้ประชาชนจองสิทธิ์การรับกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะเรื่องนี้ก็พบว่ามีกลุ่มบริษัทวินเนอร์แล้วก็บริษัทในเครือไปแจกใบปลิวประมาณ สามแสน ใบประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนำสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านโดยอ้างว่าเมื่อได้รับคูปองจากกสทช.แล้วให้นำมาแลกรับกล่องรับสัญญาณที่บริษัทได้เรื่องนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดนะคะเนื่องจากกสทช.ยังอยู่ระหว่างการดำเนินโครงการคูปองดิจิทัลแล้วก็ไม่อนุญาตให้ผู้ประกอบการรายใดเข้าร่วมโครงการแลกคูปองกล่องรับสัญญาณดิจิทัลด้วยจึงสั่งการให้บริษัทนี้เร่งแก้ไขเรื่องนี้โดยด่วนค่ะทั้งนี้ทางด้านกสทช.ก็จะเร่งส่งหนังสือนะคะชี้แจงสื่อทุกช่องทางให้ประชาชนได้เข้าใจการดำเนินโครงการแจกคูปองส่วนลดในการซื้ออุปกรณ์รับชมทีวีดิจิทัลเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันแล้วก็ไม่ให้เกิดกรณีเช่นนี้ขึ้นอีกค่ะ